สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เป็นจั่งใดกันแน่น้อ เหตุการณ์แผ่นดินไหวสงบลงแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจมา ณ ที่นี้ด้วยกับผู้ที่สูญเสียนะคะ ส่วนยายสมมื้อวานนี้ก็บ่เป็นอันเฮ็ดงานดอก คิดนำลูก ลูกสาวใหญ่อยู่ใกล้ตึกถล่ม แต่ว่ามื้อวานนี้ <coughs> ปกตินางสิเฮ็ดงานอยู่คลินิกทันตแพทย์อยู่บนบิ๊กซีลาดพร้าวเนาะ นางสิเฮ็ดงานอยู่นั่นเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ คลินิกทำฟัน บัดพอดีมื้อวันที่ 28 มื้อเกิดเหตุน่ะ หมอให้เพิ่นไปซอยอีกสาขาหนึ่งอยู่อโศก ก็เลยรอด บ่ได้เป็นหยัง ปลอดภัยดีจ้า ปลอดภัยดีสำหรับลูกสาวคนใหญ่ อันเพิ่นเว้าให้ฟังมื้อวานนี่ว่า พอแต่เลิกงานแล้ว 2 ทุ่มน่ะ เลิกงาน บ่มีรถกลับห้อง บ่มีรถกลับลาดพร้าว รถไฟฟ้าใต้ดินเทิงดินก็บ่แล่น รถวิน รถอิหยังก็แล้วแต่บ่แล่น รถแท็กซี่ รถวินมอไซค์ก็บ่แล่น ย่างเอาพี่น้อง ลูกสาวยายสมย่างตั้งแต่อโศกจนฮอดลาดพร้าว เพิ่นฮอด 4 ทุ่มพุ้น เมื่อคืนนี่เพิ่นย่างเอา แล้วลูกชายคนน้อยก็ <coughs> เฮ็ดงานอยู่เทิงเซียร์รังสิต อยู่เทิงห้าง แต่ว่าห้างมันเป็นตึกบ่สูง เป็นตึกสี่ชั้น นางกำลังนั่งกินผัดซีอิ๊วอยู่ นางว่า เอ้า เป็นหยังคือวินนะ เป็นหยังคือวินซั่นเด้ ที่จริงน่ะบ่ได้วิน แผ่นดินมันไหว กำลังนั่งกินนั่นผัดซีอิ๊วอยู่ บัดนี้พอหลับตาลง มืนตาขึ้น คนหลั่งออกจากห้างน่ะ ลงไปข้างล่างเบิดแล้ว มื้อวานเนี่ย เพิ่นก็แล่นนำก้นเขา ถ่ายทอดสดพร้อม ถ่ายทอดสดให้เขาเบิ่งนำ แม่ก็มานอนบ่หลับเด้บัดนี้ คิดนำลูกพี่น้องเอ้ย คิดนำลูก แล้วก็เห็นซากที่ตึกมันถล่มลงมา แล้วมีคนหนึ่งเขาติดอยู่หั่น แล้วเขาฮ้องเอิ้นบอกว่า ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย แล้วกู้ภัยก็ฮ้องบอกว่า รอแป๊บนึง เครื่องมือยังไม่มา ผมจะช่วยพี่ออกมานะ จั่งซี้แหม เฮาเบิ่งแล้วมัน มันห่อเหี่ยว มันจุก มันความสงสารเขาน่ะ พี่น้อง ใน ณ ขณะนั้นเนาะ เห็นหลายๆ คลิปเนี่ย เมื่อวานนี่บ่ค่อยได้ไปหาพี่น้องนี่ก็ย้อนเบิ่งแต่คลิปอันนี้ล่ะ แผ่นดินไหว ตึกถล่มนี่ล่ะ เบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้ผุดขึ้นมา คลิปนั่นผุดขึ้นมา คลิปนี้ผุดขึ้นมา ทั้งลูกส่งมาให้เบิ่ง ทั้งหมู่ส่งมาให้เบิ่ง แล้วก็ที่เขาไปถ่ายอันนี้ ถ่ายทอดสด แล้วเขาอันนี้มาให้เบิ่งน่ะพี่น้อง มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเกิดมาจนว่าเฒ่าปานนี้แล้ว เพิ่งกะเคยเห็น มัน 24 จังหวัดเลยนะ ผลกระทบจากประเทศเมียนมา มันสะเทือนมาถึงไทย 24 จังหวัดเลยเมื่อวานนี้ 24 จังหวัด ซึ่งโคราชบัวใหญ่นี่ก็เจอ เมื่อวานนี้โรงพยาบาลบัวใหญ่ โรงพยาบาลอยู่บ้านยายสมก็เคลื่อนย้ายคนผู้ป่วยจากตึกเทิงๆ ลงมาข้างล่างเบิดเลย เมื่อวานเนี่ย ขนย้ายผู้ป่วยลงมาข้างล่างสุดเบิด เพราะว่าเขาอยู่ตึกสูงเนาะ ตึกสูงน่ะ สี่ชั้น ผู้ป่วยอ่ะ ผู้ป่วยห้องพิเศษที่อยู่สูง เขาก็ขนย้าย เพราะว่าเพจเพิ่นเอาลงเมื่อวานนี่เนาะ <coughs> นั่นล่ะพี่น้อง ก็บ่นึกบ่ฝันคือกันว่ามันสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ ก็โทรหาลูกหาเต้า ลูกก็โทรมา แม่ก็โทรไปนั่นล่ะ ความเป็นห่วงลูก ความที่เฮาเป็นแม่ ความที่เป็นแม่แล้ว คิดนำลูก ย้านเกิดอันตราย ย้านนั่นย้านนี่ เมื่อวานนี้คนขอนแก่นเนาะ เบิ่งคลิปเนาะ ลาวเพิ่งไปทำงานได้มื้อเดียว ตึกถล่มอ่ะ ดีลาวแล่นรอดออกมาได้น่ะ ดีลาวแล่นรอดออกมาได้นะ ลาวบอกว่าลาว นักข่าวไปสัมภาษณ์ว่าอยู่ไสหั้นนะ มาทำงานโดนไป เพิ่นบอกว่ามาเฮ็ดได้มื้อเดียว มื้อนี้มื้อแรกว่าซั่น มื้อวานเนี่ย เป็นมื้อแรก มื้อทำงานของเพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่ขอนแก่น ขอนแก่นมันก็อยู่ใกล้ๆ โซนทางบ้านยายสม ขอนแก่นที่อยู่โซนพี้ อยู่ใกล้ๆ บ้านยายสม มาทางขอนแก่น สารคาม ชัยภูมินี่ อยู่โซนทางพี้ เห็นข่าวแล้วมันเมื่อย บ่มีแฮงเฮ็ดงาน แล้วมันก็ตื่นเต้น แล้วก็บวกกับห่วงลูกพี่น้อง <coughs> บวกกับห่วงลูก คนน้อยนั่นเขาให้กลับบ้านเลย เมื่อวานนี่เขาบ่ให้กลับเข้าไปในตึกนั่นอีก ไม่ให้กลับเข้าไปที่ห้างอีกนะ ห้างเซียร์รังสิต ลูกชายคนเล็กทำงานอยู่ที่นั่น ส่วนลูกสาวคนโต เขาก็อยู่ลาดพร้าว ลาดพร้าว 78 <coughs> หม่องพักอยู่ซอย 7 หม่องทำงานอยู่บิ๊กซีซอย 8 ก็บ่ไกลปานใดดอก พอย่างฮอดอยู่ <laughs> นั่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เสีย ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็รักษาตัวอยู่ ที่ค้นเจอหรือไม่ค้นบ่เจอก็เสียใจนำเด้อ เสียใจกับครอบครัวที่มีการสูญเสีย แล้วก็ <coughs> คนที่อยู่รอดปลอดภัยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ หายเร็วๆ เด้อ คนที่ยังอยู่แล้วไปรักษาอยู่น่ะ ขอให้หายไวๆ มันเหมือนเราฝันร้ายนะทุกคน มันเหมือนเฮาฝันร้าย ฝันร้ายไปแบบปึ๊บหนึ่งน่ะ เกิดขึ้นเมื่อวานนี่บ่ายโมง 20 ว่าติ บ่ายโมง 20 บ่ายโมงครึ่ง ยายสมนั่งกินตำบักหุ่งอยู่กะ มันบ่มีความรู้สึกว่าอิหยังมันเคลื่อนไหวอิหยังเด้ เมื่อวานนี่คือแม่นคาแต่โสกันก็บ่จัก เลยบ่ฮู้ว่ามันเกิดขึ้น แต่ว่าคนอยู่ในบ้านนี่ว่า นั่งอยู่คือจั่งวินนี่ล่ะ อันแม่ค้าร้านค้าก๋วยเตี๋ยวเนาะ นั่งอยู่คือจั่งว่าเจ้าของวินนี่แหละ ที่แท้มันบ่แม่น พี่ชายเขาโทรมาจากกรุงเทพฯว่าแผ่นดินไหวเด้ตอนนี้ เว้าบ่ทันจบความตึกก็ทรุดลงน่ะพี่น้องเนาะ ก็อยากฝากไว้นั่นล่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เขาเรียกอะไร ภัยธรรมชาติ มันห้ามบ่ได้ มันเกิดไปแล้ว นอกจากเฮาสิซอยกันแก้ไขนะจ๊ะทุกคน ยายสมสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่ชมคลิปและไม่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน ยายสมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ